ผมคิดว่าน่าจะมีหลายคนที่มีความฝัน อยากจะทำงานอยู่กับหมาใช่ไหมผมว่าวันนี้ฤกษ์งามยามดีเลยที่เราจะไปทำความรู้จักกับอาชีพนี้แบบจริงจังเอาแบบตั้งแต่เริ่มต้นการดูแลลูกค้าการบริหารแล้วก็insight ทุกๆอย่างคนที่อยากจะทำงานเกี่ยวกับน้องหมาน้องแมวเนี่ยสำหรับ EP นี้ผมว่าต้องดูนะครับ
ยกตัวอย่างแบบแปลกที่สุดเลยก็คือลูกค้าเอามาให้เราตัดขน
ครับ
แล้วก็เหมือนแบบช่างของเราเนี่ยตัดขนออกมาได้สั้นเกิน ลูกค้าจะไปแจ้งความ
แจ้งความ
ไซบีเรียนไม่ได้ชอบอาบน้ำเขามาจากเมืองหิมะแล้วเขาไม่ได้อาบน้ำกันเนาะ
คำถามเกี่ยวกับไซบีเรียนมาอีกแล้วนะอาบน้ำไซบีเรียนจนถึงเป่าขนจนตัดขนเรียบร้อยใช้เวลากี่ชั่วโมงครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่กัปตันควินพาราไดซ์นะครับซึ่งเราจะไปดูว่าการจะเป็นช่างขนสัตว์เนี่ยมีอะไรบ้างที่เราไม่เคยรู้มาก่อนแล้วกว่าจะมาเป็นช่างขนสัตว์ได้เนี่ยต้องทำยังไงแล้วก็วันนี้เราจะพาลูกชิ้นมาด้วยนะทุกคนสภาพคือแบบเรียวๆเลยนะทุกคนเมื่อวานเพิ่งไปเล่นคลุกฝุ่นมานะครับก็กะว่ามาอาบน้ำตัดขนที่นี่จะได้เห็น before after ชัดๆนะครับนี่เขามีรถบริการอาบน้ำตัดขนถึงบ้านด้วยนะทุกคนเป็นรูปน้องกัปตันควินผมคิดว่าน่าจะมีหลายคนที่มีความฝันอยากจะทำงานอยู่กับหมาใช่ไหมผมว่าวันนี้ฤกษ์งามยามดีเลยที่เราจะไปทำความรู้จักกับอาชีพนี้แบบจริงจังเอาแบบตั้งแต่เริ่มต้นการดูแลลูกค้าการบริหารแล้วก็insight ทุกๆอย่างคนที่อยากจะทำงานเกี่ยวกับน้องหมาน้องแมวเนี่ยสำหรับ EP นี้ผมว่าต้องดูนะครับ
เห็นอะไรไหม
เฮ้ย
tie-in ของตัวเองเบาๆ
ดาบรุ่นแรกรุ่นแรก
สั่งได้นะคะล่าสุดก็มีสี่จูเมียว
คือจะเอียแล้ว
สี่จูเอียะ
และน่าจะเป็น pet shop นะ นี่จะมีรูปน้องสโนว์กับอาบูตอนเด็กๆน่ารักมาก ลูกซีนนี่ครับ
Oh my God, 예상였어 나. I was really hoping that it will come through.
เหมือนเขารู้อะว่าจะมาตัดขนเมื่อวานก็เลยแบบขุดดินแล้วก็นอนอยู่ในหลุมเล่น เอาให้สุดใช่ไหมลูกสวัสดีครับผมยอดนะครับ
สวัสดีครับ พี่กายครับผมจริงๆเราเจอกันมาตั้งแต่โหแรกๆตั้งแต่มีกัปตันควินครับผม
กายโอเค ตอนนั้นเคยอยู่ตรง
สนามบินน้ำแล้วก็ขยับขยายเพราะตรงนั้นมันทำ
อ๋อ
pet shop ไม่ได้แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยอยากเพิ่ม pet shop เข้ามาคนมา grooming เยอะอยากให้มาแบบซื้อสินค้าที่เราก็เคยรีวิวบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับอ๋อข้างในมีโรงพยาบาลสัตว์ด้วยนะครับอย่างเงี้ยครับ
partner กัน
ใช่ที่มานี่คือสาขาราชพฤกษ์สาขาน้องใหม่ล่าสุดเลยครับ
มีกี่สาขานะครับ
มี3สาขาครับ
3 สาขา
ใช่ อันนี้คือสาขาที่3 สาขาแรกก็ตรงสนามบินน้ำมาถูกย้ายไปอยู่ที่รัตนทิเบศร์อันนั้นก็จะเป็น
โอ้ ครับ
grooming pet shop มีคาเฟ่ด้วยครับแล้วก็สาขาที่2ก็
ครับ
CDC อันนั้นจะเป็น grooming อย่างเดียวครับ
วันนี้ผมพาลูกชิ้นมาครับแต่ว่าสภาพเอามาแบบเรียวๆเพราะว่าอยากเห็น
นี่
before ที่ชัดเจน
ใช่เฮ้ยถ้างั้นเราเริ่มว่ายน้ำกันก่อนเลยไหมล่ะ
ได้
ไปงั้นเดี๋ยวพาลงสนามก่อนแล้วก็เดี๋ยวพาเข้าไปงั้นเดี๋ยวส่งให้ครูเลยครับครับสวัสดีครับ
ไป สวัสดีครับ ครับ
ไป
เราก็เดินตาม
Let's go.
ก่อนที่เวลาจะลงสระว่ายน้ำทุกครั้งอะครับ จะต้องพาลงสนามก่อน ไม่งั้นอะเขาจะมาอึตรงนี้ ให้เขาอึตรงนี้
อ๋ออันนี้มันเป็นทริคเพราะว่าการเปลี่ยนน้ำสระว่ายน้ำทีนึงเนี่ยมันแพงมากถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับแล้วเราก็มีค่าปรับด้วยครับ
คือถ้าเกิด ค่าปรับเท่าไหร่
โอ้ประมาณ 8,000 บาท ถ้าหากว่าหมาอึในบริเวณสระต้องล้างสระใหม่ แล้วก็รันระบบใหม่ทั้งหมด ใส่เกลือใหม่ ใส่ทุกอย่างใหม่ในการรันระบบน้ำ ฮัลโหล
อย่างนี้ดูให้หน่อยได้ไหมครับว่าตัดทรงอะไรได้บ้างครับปกติ
โอ้ยเดี๋ยวอันนี้ต้องให้ช่างดูดีกว่า
ให้ช่างดูใช่ไหมฮะ
แต่เดี๋ยวไปว่ายน้ำกันก่อน
ไปครับไป
ลงสระกันเด็กๆ
ตูดน่ารัก
จริงวันนี้ลืมบอกพี่ออสว่าสามารถใส่ชุดว่ายน้ำแล้วกระโดดได้
ที่นี่คือคนลงกับหมาได้
คนลงได้ครับ แต่ว่าต้องเป็นแบบชุดว่ายน้ำนิดนึง
เก่งมาก เก่งมากเก่งมากอ่ะชินะเก่งมาก
ที่พี่เลี้ยงกำลังทำอยู่ก็คือเหมือนแบบการทำให้เขาไว้ใจพี่เลี้ยงก่อน พาเดินรอบสระให้เขาคุ้นชินสถานที่ก่อน
เออ go
กระดิกหางนะเขากระดิกหางนะเขา
ว้ายชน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 เก่งจังเลยเอาไปอึ๊บอึ๊บคิดนะอึ๊บมามา โอเค โอเค ว้าย ใจเย็นใจเย็น
ทำทรงเป็นว่ายไม่เป็นแต่ว่าจริงๆคือยังเซียน
หนึ่งสองสามเอาไป เก่งมากใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็น นั่นแหละเก่งมากครับเก่งมากเก่งมากเก่งจังเลยเก่งจังเลยทางนี้ทางนี้ทางนี้กลับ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 กลับโอเคเก่งมากเก่งมาก โอ้โหตอนนี้เก็บสะบัดเลยสะบัดใส่ใครเลือกเอาลูกไป เออสะบัดใส่ใคร
เลือกหนึ่งคน
เลือกหนึ่งคนจะสะบัดใส่ใคร
เลือกหนึ่งคน เลือกมาหนึ่งคน
จะสะบัดคน อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งให้ใครลูก สะบัดสะบัดให้ใครลูกอีกทีหนึ่ง
วันนี้เราเดินทางกันมาด้วย Mazda 3 Fastback คันนี้ครับ ทุกคนนี่คือ New Mazda 3 Fastback สีบรอนซ์ Platinum Cross คือเป็นรถที่สปอร์ตพรีเมียมนะครับ feeling ของผมตอนขับก็คือรู้สึกว่าเป็นรถที่ขับในเมืองได้ดีมาก แล้วก็คิดว่าขับต่างจังหวัดไกลๆอย่างเงี้ยสบาย แล้วดีไซน์ของเขาที่โค้งมนด้านหลังเนี่ยผมชอบมาก มันให้ความรู้สึกที่แบบสปอร์ตนะครับ ในขณะเดียวกันก็มีความพรีเมียมแล้วก็ luxury ยิ่งคันนี้เป็นสีบรอนซ์ Platinum Cross เนี่ยก็คือเวลาวิ่งแล้วมัน reflect กับตึกกับอะไรเงี้ยมันให้ความรู้สึกแบบสวยดูดีมีคลาส ด้านในนะครับ ในแง่ของ detail นะครับ ตะเข็บรอยต่ออะไรต่างๆ cutting เขาให้มาเนี้ยบเลยนะครับ แล้วก็วัสดุอะไรอย่างเงี้ยคือแบบแค่จับก็ฟินแล้วรู้สึกดีนะครับ ที่สำคัญนะครับมีซันรูฟไฟฟ้าครับ นี่ลูกชิ้นงงดิ ลูกชิ้นชอบมาก วันนี้ลูกชิ้นจะไปตัดขนเหรอคะ อีกอย่างคันนี้เป็น Fastback 5 ประตู ดูเล็กๆอ่ะแต่ว่ามันก็สามารถจุของได้ในปริมาณเยอะหมาเนี่ยนั่งได้สบายกว้าง จากที่รีวิว Mazda มาหลายๆคันเนี่ยผมว่าคันนี้ดีไซน์ของเขาจะมีความหมอบต่ำแล้วก็ยาวกว่าเพื่อน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่เฉพาะตัวมากๆ smart มากๆสำหรับผมนะครับ ส่วนตัวผมว่าความ fastback ก็ยังคงให้ความเท่เหนือกาลเวลาเสมอเนาะก็มันเท่อะไฟหน้าเป็นแบบ LED Signature ที่ทั้งสปอร์ตและหรูมาพร้อมกับล้ออัลลอย 18 นิ้ว ระบบเสียง Bose กับลำโพง 12 ตำแหน่ง ขับสนุกเครื่องยนต์ Skyactiv เบนซิน 2.0 แรงแล้วก็ประหยัดน้ำมัน Mazda 3 Fastback รถสปอร์ตพรีเมียมที่ปลุกความสปอร์ตในตัวเราครับ
เก่งมากเก่งมาก
เวลามาครั้งแรกอ่ะก็จะเป็นเจ้าของเป็นคนพาวิ่งจนชินแล้วเจ้าของก็ต้องไปหลบเพื่อที่จะให้ครูฝึกอ่ะเป็นคนพาให้เขาไว้ใจครูฝึกผมก็เพิ่งรู้จริงๆแล้วหมาเรารู้สึกชอบการว่ายน้ำไงเราเพิ่งจะมารู้ว่าเฮ้ยมันมีหมาที่แบบกลัวการว่ายน้ำแต่มันจำเป็นที่จะต้องทำการว่ายเพื่อสุขภาพอะไรเงี้ยครับ
โอเค ใช้นิ้วเอาใช่ไหม
สุขจริง อิงกระแส ธารา
อะไรยากสุดในการทำสระว่ายน้ำ
เราต้องเป็นคนที่ชอบพาหมาไปว่ายน้ำก่อนแล้วเราก็พาไปหลายๆที่แต่ละที่เราก็ดูว่าเฮ้ยอันนี้มันข้อดีคือเฮ้ยมัน slope ลงไปถ้าหมามันเดินลงไปเองได้เขาจะรู้สึก safe แล้วก็ปลอดภัยมากที่สุด
ที่เห็นนี่คือเป็น slope ลงมาอย่างนี้เลยทุกคนเหมือนเวลาเราเล่นน้ำที่ทะเล
ด้วยความที่เราก็เคยใช้บริการในหลายๆที่เนาะเราจะรู้ว่าแบบเฮ้ยคลอรีนไม่ได้นะต้องเป็นน้ำเกลือเท่านั้นนะมีการกรองแสงจะไม่กระทบโดยตรงต้องมีหลังคาเพราะว่าเคยได้ยินไหมครับเวลาอยู่ข้างในน้ำมันเย็นเกินไปแล้วบนบกเนี่ยมันร้อนเกินไปมันอาจจะทำให้เป็น heat stroke ได้พี่เลี้ยงก็อาจจะป่วยได้ด้วยแต่ถ้าเมื่อไหร่อากาศดีเราก็จะเปิดหลังคาไปได้ครับจริงๆการว่ายน้ำอะครับมันจะช่วยในเรื่องของแบบข้อกระดูกข้อสะโพกหรือว่าแบบมันอาจจะทำให้ช่วยให้หัวใจแข็งแรงแต่ไม่เหมาะกับหมาที่เป็นโรคหัวใจระยะ3ระยะ4ขึ้นไปนะครับมันก็จะมีการเช็คประวัติก่อน
น้องจะเลือก กินเก่งมาก
เชียร์ลูกชิ้นหน่อยลูกชิ้น
เพิ่งเคยมีเพื่อนขนปุยครั้งแรกปกติอยู่แต่เพื่อนขนเกรียน
เก่งนะ โอ้โห
ขามันอ่อนแรง
ไม่ได้ว่ายนาน
ไม่ได้ว่าย2 อาทิตย์ลืมไปแล้วเหรอลูก
วิธีการแบบเลือกพี่เลี้ยงที่จะต้องมาดูแลสระว่ายน้ำอย่างเงี้ยครับมีแบบเกณฑ์การคัดกรองอะไรยังไงบ้าง
คงต้องเคยมาทำมาก่อนแน่นอนต้องมีประสบการณ์แล้วก็ต้องอย่างน้อยเรียนรู้รู้จักวิธีการกู้ชีพหากเกิด
เก่งนะ
การคับขันดูว่าน้องแบบนี้พร้อมจะลงน้ำไหมดูลิ้นดูสีอะไรเงี้ยครับต้องมีประสบการณ์มีความรู้ด้านนี้แล้วก็เอามา train คนอื่นๆมันเป็นต้นแบบอะครับก็ที่สำคัญต้องรักหมามากเพราะว่าถ้าไม่รักต้องอยู่ในน้ำ8 ชั่วโมงต่อวันบางทีมันเหนื่อยมาก แล้วยิ่งเนี้ยต้องเสียงสออย่างเงี้ยทั้งวันมานี่มานี่มาลูกมาทั้งวัน
เขาเจอหมามากสุดเนี่ยคนหนึ่งเนี่ยประมาณกี่ตัวต่อวัน
ประมาณ 8 ตัว ลูกค้าที่ยังไม่เคยมาใช้บริการเราก็จะให้ลองทีละตัวก่อน เพราะฉะนั้นวันหนึ่งก็จะรับได้ maximum คือประมาณ 8 ตัว หรือว่าบางบ้านเลี้ยง 2 ตัวอะเอาพร้อมก็ได้ก็ maximum ก็ประมาณไม่เกิน 10 ตัวต่อวันเพราะถ้าเขาว่าเขาต้องอยู่ในน้ำอะ6-7 ชั่วโมงผมก็เคยถามเขานะว่าแบบเฮ้ยแล้วมันไม่เหนื่อยเกินไปหรอมันโอเคหรอบอกเฮ้ยมันสนุก
ความสุขของเขาคือการได้เล่นกับหมา
ใช่ เดี๋ยวเราจะพาไป grooming ต่อของลูกชิ้นก็เดี๋ยวจะให้คุยทรงกับช่างเลยว่าอยากได้ทรงแบบไหน
ครับผม โอเคคือลูกชิ้นนี่เหมือนจะออกได้หลายทรงใช่ไหม
จะลองดู ได้หลายทรงเขาไปได้หลายแบบมากเลย
เออเออ
ไปลูกชิ้นแป๊บเดียวลูก พี่เต้ยเดี๋ยวมาคุยทรงกับพี่ยอดนะ
ชิ้นเก่งมากโอ้มาขอกำลังใจ
ส่งกำลังใจให้ไป
เดี๋ยวหนูก็สวยลูกไปไปไป
ที่เนี่ยครับผมออกแบบให้แบบทำกระจกให้ผู้ปกครองเขาแบบสามารถดูได้ตลอดเวลา แต่ถามว่ามีข้อดีมันก็มีข้อเสีย ข้อเสียก็คือหมาบางตัวนี่เห็นเจ้าของไม่ได้เลย จะตะเกียกตะกายใช่เราก็เลยต้องแบบขออนุญาตผู้ปกครองว่าแอบดูนะครับเจ้าของก็จะแอบดูแบบนี้
สติแตก
แต่ก็สุดท้ายก็มีแบบนั่งดูเป็นบ้าน Big Brother ก็ดู
<laughs> เป็นทรงอะไรได้บ้างครับ
ขนเขาน่าจะเป็นหน้ากลมมาพี่ทรงเป็นทรงเดิมแต่ว่าสั้นๆกว่าเดิมอ่ะ
ตั้งแต่เปิดร้านมาอันนี้จริงๆเปิดมา 6 ปีแล้วครับ ช่างที่เก่งๆ ส่วนใหญ่อะไม่ใช่สิ่งที่เราตามหา เราตามหาคนที่รักหมาแล้วมีความอดทนสูง เพราะว่าหมาแต่ละตัวไม่ได้มาแล้วนิ่งแบบนี้ เขาไม่ได้มาแล้วแบบน่ารักแบบนี้ บางตัวมาแล้วแบบดื้อมากอะไรเงี้ยครับ ต้องไม่ตีตีไม่ได้เลย ถ้าหากว่าแบบเอ้ยตัดเก่งมากแต่ไม่มีความอดทนอย่างเงี้ยครับคิดว่าก็ไม่เหมาะ ทัศนคติเป็นหลักส่งไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้ แล้วก็สุดท้ายก็ออกมาดีครับ
อุ้ยสั่น <laughs> สั่นมาก
สั่น สั่นสู้ลูกสั่นสู้
มีเคยเจอโหดสุดยังไงบ้างครับ
จับอะไรไม่ได้เลยต้องใส่ตะกร้อเขาแล้วก็อาบทั้งนั้นเลย เขาไม่เคยตัดขนตั้งแต่เด็กพอโตมาเขาก็แบบตื่นพวกเสียงแล้วก็สถานที่ด้วยอะไรเงี้ยแต่พอสักพักนึงอ่ะเขารู้ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขาก็ยอมเขาจะกลัวตอนแรกๆเท่านั้นเอง
แต่ก็ต้องดูเป็นสายพันธุ์ไปนะเพราะว่าอย่างที่ร้านอ่ะถ้ามาเป็นแบบน้องหมาที่ดุมากๆเราก็จะไม่สามารถที่จะทำได้เพราะว่าเราต้อง
ใช่ใช่
save ช่างด้วย
แล้วสายพันธุ์ไหนที่ส่วนใหญ่จะ
ส่วนใหญ่เลยนะมันมีที่น่ารักด้วยแต่ว่าถ้าเหมารวมสายพันธุ์เลยก็จะเป็นบางแก้วมาน่ารักอยู่ดีๆงับงับเลยไม่ให้ปีไม่ให้คุยเลยฉะนั้นเคยโดนน้องเมนคูนกัดไม่สามารถทำงานได้เลยอีก1 อาทิตย์มันก็คือเสี่ยงมากเราก็เลยมีกฎนโยบายว่าเฮ้ยถ้าน้องดุอะไรเงี้ยอาจจะต้องไปให้ผู้เชี่ยวชาญด้านการปรับพฤติกรรมสุนัขหรืออาจจะต้องเข้ามาช่วยจับอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันครับ
และนี่คือ สภาพลูกชิ้นก่อนตัดขนนะครับ
จะให้ทำเป็นตัว Dead Sea Spa นำเข้าจากทะเลสาบ Dead Sea แบรนด์คนไทยคิดค้นมาให้แล้วก็มีแค่ร้านกัปตันควินพาไดร้านเดียวเดี๋ยวลองดูว่าผลลัพธ์ที่ออกมาจะเป็นยังไงนะครับ
อ๋อ ได้ครับได้ครับ <laughs> สั่นสั่น
โอ้ยลูก
สั่น โทรศัพท์เข้า พี่ครับตรงไหนคือส่วนที่ต้องระวังเป็นพิเศษเวลาอาบ
จะเน้นช่วงจักแร้มันจะมีแชมพูตกค้างครับล้างน้ำเปล่านานๆไปเลยตอนน้ำสุดท้ายเนี่ยครับผมแล้วก็ตรงท้องด้วยตรงช่วงข้อพับต่างๆแล้วก็อุ้งเท้า
อ๋อ เพราะว่ามันเป็นจุดที่น้ำเข้าไม่ถึงใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่หมดแล้วก็ตรงง่ามเท้าเลยแล้วก็ตามอุ้งเท้าด้วยส่วนพันธุ์ชิสุก็พวกดั้งเนี่ยที่ดั้งหักๆจะมีปัญหา
ดังหักมารักทำไมเฮ้ดังหักมารักทำไม
ช่วงนี้ จะหมักหมมได้ง่ายนะครับ เราต้องคอยเช็ดหรือถ้ามาอาบน้ำช่างก็จะทำความสะอาดส่วนนี้มากเป็นพิเศษ
ส่วนใหญ่ที่เจอบ่อยมากที่สุดจะเป็นพันธุ์อะไรครับที่ได้อาบ
ชิสุปอม
หมาใหญ่จะเยอะที่สาขานี้แล้วก็ที่รัตนทิเบตอ่ะก็จะมีปอมแล้วก็ชิสุเยอะอันนี้เขาเป็นคุณพ่อบุญธรรมกัปตันฮุก
อ๋อ อ๋อ อันนี้ครับเดซี
เป็นโคลนสปาครับ
โคลนสปาเดซีปกติลูกชิ้นทาโคลนจากกรุงเทพ
จะช่วยเรื่องแบบผิวหนังเรื่องช่วยเรื่องเส้นขนครับผมช่วยเรื่องอาการแพ้แล้วก็คันครับ
ลองพอกคนได้ไหม
คนพอกได้นะจริงๆแล้วมันต้องลองกับคนมาก่อนเพราะถ้าคนแพ้มาก็ยิ่งแพ้ครับเพราะหมาเซนซิทีฟกว่าคนอันนั้นยังโทรศัพท์ไม่หนูไม่รับสายแล้วลูก
ออกได้ออกได้
อยากรู้ว่าความฝันของคุณกายเนี่ยคืออยากทำอะไร มันต้องมีอย่างหนึ่งใช่ไหม
อยากทำให้หมาตัวเองมีพร้อมทุกอย่างในวันที่แก่
เริ่มจากทำให้หมาตัวเอง
ใช่อันนี้คือกัปตันควินทุกอย่างเนี่ยมันมีจุดกำเนิดมาจากหมาตัวหนึ่งที่ทำให้เรามีแรงบันดาลใจที่อยากจะทำ
อืม
ด้านนี้แล้วเรารู้สึกมีความสุขมากในการเจอหมาลูกค้าเจอแมวมันทำให้เรารู้สึกชอบแล้วก็รักในด้านนี้แล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็มี income ที่เข้ามาด้วยแล้วมันก็ทำให้เราอยู่ได้และที่สำคัญที่สุดก็คือเราก็มีเวลาที่จะให้อยู่กับลูกๆของเรา
ตอนนี้มีกี่ตัวครับ
ทุกตัว นี่ครับ11ตัวรวมอันนี้คือมีแรงบันดาลใจมาจากสโนว์อ่ะมันเคยไปเที่ยวทะเลกับผมถ้าสโนว์มันเห็นทะเลปุ๊บมันกระโดดลงเลยจริงๆภาพนี้มันคือสโนว์กระโดดลงมาคนเดียว
ครับ อ่า
แล้วผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้ทุกตัวเนี่ยมีโอกาสได้ไปเที่ยวด้วยกันจังเลยก็เลยกระโดดลงมาหมดเลย
นี่ตอนนี้ลูกชิ้
ไอ้
นขึ้นแท่น
จะมาแปลงโฉมมาลุ้นกันนะครับว่าจะออกมาเป็นทรงอะไรมีกฎอย่างเดียวห้ามเหวี่ยงห้ามวีนนะครับคุณลูกค้า
<laughs>
เปลี่ยนทรงจริงๆหนูต้องโกนแล้วลูกแต่ว่าเดี๋ยวลูกเพจจะสาบร้านพี่นะลูกนะ
นี่น้องกลัวเสียงใดไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่นะปกตินะ
แต่บางคนรักลูกมากๆไงถ้าครั้งแรกๆที่เขายังไม่ไว้ใจเขาก็จะมานั่งดูก่อนว่าช่างเราโอเคกับหมาเขาไหมซึ่งเราก็เข้าใจ
ยังไม่หายสั่นอีกเหรอ โอ้โห
ไดอันนี้เวลาเปิดนะครับช่างเขาจะได้ทำงานแบบสางขนสางอะไรไปด้วยแล้วมันก็จะมีไดที่กำลังใช้อีกฝั่งหนึ่งที่กำลังกัปตันฮุกเขาเรียกว่าไดไล่น้ำอันนั้นคือไล่ให้น้ำมันหมดก่อน
อ๋อ ตอนนี้ก็คือลูกชิ้นเริ่มกลับมาเป็นหมาแล้วนะครับ
เมื่อกี้เป็นอะไรครับ
เมื่อกี้เป็นผ้าคีริ้ว ใครที่กำลังดูอยู่ก็พิมพ์ลูกชิ้นยาวๆหน่อย ตั้งแต่เปิดมาเนี่ย
ครับ
3 สาขาเจอเคสอะไรแปลกๆบ้างไหม
ยกตัวอย่างแบบแปลกที่สุดเลยก็คือลูกค้าเอามาให้เราตัดขน
ครับ
แล้วก็เหมือนแบบช่างของเราเนี่ยตัดขนออกมาได้สั้นเกินลูกค้าจะไปแจ้งความศาล
แล้วทำไงครับทีนี้
ก็ขอโทษผมยินดีจะไปรับเพื่อเอามาทำต่อจนกว่าน้องขนจะยาวอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราก็รู้สึกผิดที่แบบเฮ้ยกว่าเขาจะเลี้ยงขนมาได้ในความยากของการเปิดร้านตัดขนเนี่ยเรามันคืองานบริการเราอาจจะต้องรู้วิธีการรับมือแล้วก็วิธีการแก้ปัญหาที่ช่างอ่ะเป็นหนึ่งอาชีพที่ผมกล้าบอกเลยว่าเหนื่อยสุดยอดเวลาทำไซบีเรียนตัวหนึ่งอ่ะทุกคนกว่าขนจะแห้งอุ้มขึ้นอ่าง
อ๋อ คำถามเกี่ยวกับไซบีเรียนมาอีกแล้วนะอาบน้ำไซบีเรียนจนถึงเป่าขนจนตัดขนเรียบร้อยใช้เวลา
ปกติไซบีเรียนไม่ค่อยตัดขนเอาเป็นอาบน้ำ grooming ไถเท้าท้องก้นเสร็จสรรพถ้าไม่มีสังกะตัง2ชั่วโมงครับแต่ถ้าตัดขนอีกบางตัวใช้เวลาอีกเพิ่มอีก2ชั่วโมงก็4 ชั่วโมงถ้ามีไซบีเรียนมา2ตัวตัดขนก็ทำงานได้แค่2ตัว
ครับ เคยเจอไซบีเรียนหอนไหมเจอ
ครับโอ้ยบ่อยมาก เขานึกว่าเรากำลังทำร้ายหมาเขาทุกคนวิ่งมาดูไซบีเรียนคือแบบกำลังทำปกติแต่ว่าหอน
เออ มันเหมือนมันเป็นธรรมชาติของเขาใช่ไหมฮะ
เคยลองถามกับเพื่อนๆที่เลี้ยงไซเหมือนกันแล้วไปร้านอื่นเขาก็บอกว่ามันแล้วแต่ตัวนะบางตัวที่เขารู้สึกว่าเขาผ่อนคลายมากบางทีอยู่บ้านเขาก็หอนมาอยู่ที่นี่ผ่อนคลายมากก็เอ้า
รู้สึกผ่อนคลาย
ขึ้นมาก็มีหรือสองปล่อยฉันไปไซบีเรียนไม่ได้ชอบอาบน้ำเขามาจากเมืองหิมะแล้วเขาไม่ได้อาบน้ำกันเนาะ
อ๋อ วีรกรรมอะไรของไซบีเรียนบ้างตั้งแต่เปิดร้านมาแล้วเจอ
ไม่ค่อยมีอุบัติเหตุอะไรเกี่ยวกับไซบีเรียนถ้ายกตัวอย่างซามอยดีกว่าเพราะว่าซามอยเนี่ยเป็นหมาที่ทำยากเคยเจอซามอย1ตัวใช้เวลา8ชั่วโมงฝากด้วยนะครับถ้าจะเลี้ยงน้องหมาสายพันธุ์ใหญ่ๆก็สางขนทุกวันครับแล้วก็จะมีค่าสางขนด้วยนะครับ
เป็นไง เรานี่แหละ อ๋อมีค่าสางขนเพิ่ม
ก็จะต้องมีครับเพราะว่า1วันทำได้ตัวเดียวแต่ส่วนใหญ่ถ้ามันไม่ได้เยอะไม่ได้เหนือบากกว่าแรงอ่ะก็ไม่ได้คิดมันก็เหมือนเป็นกำลังใจให้ช่างอ่ะเพราะว่าช่างส่วนใหญ่ที่เขาทำงานนะครับเขาจะได้แบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วถ้าหากว่ามันล่วงเวลาของเขาอย่างตัวหนึ่งอ่ะควรจะเสร็จแค่2ชั่วโมงแต่มันลากไป4ชั่วโมงอ่ะมันก็อาจจะเป็นค่าเสียเวลาที่จะต้องทำให้เขาแบบได้เพิ่มขึ้นนิดหน่อยคิดชาร์จก็แบบ100ไปจนถึง 1,000
ยากที่สุดคือซามอย
ยากกว่าสำหรับพีเตอร์คือ
สาระการดูอยู่
ฮะอลาสกันเพราะว่าตัวเขาใหญ่มากใช่ไหมพี่
อลาสกัน
สองสามคนช่วยจับอะครับ เวลาเขาดุทีต้องคนเดียวทำงานไม่ได้อะต้องมีคนช่วยจับ
แรง คือถ้าดุแล้วก็คือต้องมีคนช่วย
ธรรมชาติของอลาสกันคือบางตัวก็ friendly นะแต่ว่าก็มีบางส่วนที่แบบดุคนเข้าหาไม่ได้
ครับ
เราในฐานะเจ้าของเราก็จะบอกช่างว่าพี่ปฏิเสธได้นะเขาก็จะแบบเฮ้ยขอลองดูก่อน ถ้าทำได้ก็จะทำบางทีก็ต้องไปให้ handler ทำไปให้ฟาร์มทำ
อุ้ยกลับมาน่ารักแล้วนะ
ไปตัดขนก่อน
ยังไม่ได้ตัดขนนะอันนี้แต่ว่าน่ารักแล้ว
กับตนุพี่ขอทรง Y2K ขากระดิ่งนะครับ
ลูกชิ้นเริ่มขนฟูแล้วนะทุกคน ค่าบริการเป็นยังไงบ้างครับที่นี่
อ่ะของผมก็จะคิดเป็นเซต A B C D ตอนแรกที่ผมเข้ามาในวงการ grooming อะผมรู้สึกว่าเอแล้วหมาที่มันแค่อาบน้ำแต่มันไม่ไถขนเราก็จะคิดราคายังไงวะแล้วก็ได้มานั่งแตกแขนงก่อนว่าหมาเนี่ยมันต้องทำอะไรบ้าง
ครับ
เราก็เลยคิดมาเซต A คืออาบน้ำทำความสะอาดใบหู ตัดเล็บบีบต่อมอย่างเดียว ก็เป็นราคาเซต A ขนสั้นขนยาวเซต B เพิ่มแค่ไถเท้าไถท้องไถก้นเซต C มาเลยไถเกรียน ปีหนึ่งอาจจะเจอสักตัวหนึ่งเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าหากว่าบอกว่าไซบีเรียนมาขอไถเกรียนอย่างเงี้ยผมบอกว่าผมขออนุญาตไม่ทำให้ครับต้องถามเหตุผลก่อนว่าไถเกรียนทำไมเพราะบางคนบอกว่าอ๋อกลัวมันร้อนคุณพี่ครับมันไม่ต้องไถเลี้ยงเหมือนเดิมพี่แค่ไถใต้เท้าเพราะว่าขนเนี่ยมันมีทั้งหมด
เพราะว่าอะไรครับ
2 ชั้นเนาะชั้นบนเนี่ยมันกักเก็บความเย็นเอาไว้ แล้วก็ข้างในเนี่ยเป็นผิวจริงๆอ่ะข้างนอกเนี่ยมันเย็นแล้วพอกลางวันมันร้อนเนี่ยมันก็เหมือนปกคลุมอ่ะให้ข้างในมันยังอาจจะยังเย็นอยู่ แต่พอเราไปไถเกรียนเนี่ยพอแสงแดดมันเจอเนี่ยมันเป็น heat stroke ได้เลย
เหมือนไม่ได้ใส่เสื้อผ้าใช่ไหม
มันไม่ได้ใส่เสื้อผ้า เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าไม่ได้เป็นผิวหนังแบบร้ายแรงจริงๆอะครับ ก็คือที่ร้านไม่ทำให้เลย สายพันธุ์ที่ทำหลักๆเลยก็คือเป็นสังกะตังจนแบบไม่สามารถดูแลได้แล้ว พวกแบบพุดเดิ้ลชิสุอะไรเงี้ยก็มีบ้างเซต
ครับ
C แล้วก็เซต D dog ก็คืออาบน้ำตัดขน อย่างวันนี้ทั้งสองคนที่ทำก็คือเซต D dog ลูกชิ้นหนักเท่าไหร่ครับ
ประมาณ15 กิโล
อ่ะ15 โล medium ถ้าลูกชิ้นมาอาบน้ำตัดขนจะอยู่ที่ 1,100 บาท
1,100 บาท
ใช่ อาบน้ำตัดเล็บเช็ดหูไถเท้า ท้องก้น ราคา 1,100 เนี่ย ผมค่อนข้างเชื่อเลยว่า ถ้าหากว่ารายการ on air ไปอ่ะต้องมีคนมาบอกว่าแพงมาก ในหลาย ๆ ร้านเนี่ยเขาจะมีเหตุผลในการตั้งราคา อย่างถ้าช่างเปิดเองแน่นอนคงถูกกว่านี้
ครับ
แต่ว่าอย่างผมเปิดอ่ะผมจะคอยคุมช่างคุมทุกอย่างคุมต่างๆเนี่ยมันจะมีค่าอื่น ๆ อีกเยอะแยะมากมาย อย่างหนึ่งที่แพงคือค่าประสบการณ์ของช่างที่แบบกว่าจะมาทำได้ขนาดนี้ ราคามันเลยอาจจะแบบสูงกว่า แต่ว่าก็ได้ผลตอบรับที่ดีครับ
ฮะ ราคาที่สูงสุดคือ 2,600
2,600 อันนี้คือ Super Extra Giant
ก็คือประมาณ
50 กว่ากิโลขึ้นไป แต่ต้องตัดขนด้วยนะ
เออ
อันนี้ราคานี้คือตัดขนนะ
อ๋อ
2,600 แต่ว่าถ้าหากว่ามาแค่อาบน้ำเราสตาร์ทแค่ 300 บาท ราคาก็ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ที่เหลือก็จะ add on มี milk bath สปา โอโซนสปาทำสปาอื่นๆ เพิ่มเติม แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นค่าว่ายน้ำ
นี่กำลังทำอะไรพี่
ทำไม
กำลังไถใต้เท้านะครับผม
หายใต้เท้าอันไหนยากสุดตัดขนหมา
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเปิดหน้าหมาเนี่ยสามารถกระแทกกับลูกตาเราได้ต้องระวังมากๆเลย
ช่างเคยตัดผมคนไหม
เคยครับผม
เคยด้วย
ตัดเล่นๆนี่แหละตัดพวกกันเองนะครับ
ตัดเล่น ทรงสเนาเซอร์หรือเป็นทรงอะไรครับที่
เปิดข้างนี่แหละ ก็หวีลองเปิดเนี่ย
อ๋อ
แต่คนง่ายกว่าเยอะก็คนบอกซ้ายไปซ้ายขวาไปขวาหมาไม่ได้ไง
อ๋อเริ่มเป็นทรงแล้วเฮ้ยฝั่งนู้นโอ้โห
กำลังสางขนครับสางขน
สางขน
กัปตันฮุกเป็นหมาที่ทำยากอันดับต้นๆเลยครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะมันดิ้นครับมันจะเหมือนแบบอยู่ไม่นิ่งเลย
จากเด็กบ้านเริ่มเข้าสู่เด็กกรุงละใกล้ละแบบนี้ถือว่าสังขตังเยอะไหมครับ
ไม่มีเลยครับผม
อ๋อนี่ยังไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับผมไม่มี
เพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้มีนะทุกคนแต่ว่าเพิ่งตัดไปครับปกติลูกชิ้นนี่ศูนย์รวมสังขตังครับ โอ้โหกัปตันฮุกตอนนี้ขนตัดออกไปเยอะแล้วนะครับ
อันนี้คือ request ทรง Y2K ครับ
เป็นยังไงครับทรง
ทรง Y2K ก็คือถ้าสังเกตก็คือตัวเนี่ยจะสั้นมากสั้นติดหนังเลยโชว์หุ่นนิดนึงส่วนขาด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยเราจะทำเลียนแบบเหมือนกางเกงขาบานสมัยก่อนนะครับก็หน้าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะตัดให้หน้ากลมหูก็จะกลายเป็นทรงบ๊อบมาย้อนยุค
เป็น
ประมาณนี้
แล้วลูกชิ้นเก็บทรงเฉยๆนะลูกเนาะ
เก็บขา
เก็บขา พี่ชอบตัดหมาขนหมาทรงอะไรสุดครับ
ชิสุนี่ผมชอบนะเป็นหมาที่ร่าเริงแล้วก็ตัดทรงออกมาได้ดูเท่ดี
เหมือนซาลาเปาเลยดิ
นี่หันไปมองหน้าเลยนะ
พวกอุปกรณ์กรรไกรอะไรต่างๆมันใช้อันเดียวของคนไหมฮะหรือว่า
คนละแบบครับผม
อ๋อไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือน
เหมือนเขาให้มาเพราะว่าขาเราไม่ดี
พี่ตอนไปเรียนนะครับเขาจะให้ซ้อมตัดกับอะไรอะครับ
กับสุนัขเลยครับ
กับหมาจริง
ใช่ครับทางที่โรงเรียนเขาจะจัดหาน้องสุนัขเนี่ยคือไปรับมาจากฟาร์มที่เขาสนใจในการให้มาอาบตัดฟรีเลย
มีแบบลูกค้าที่แบบมาแบบบีบให้ตัดทรงแบบแปลกๆอะไรเงี้ยมีไหม
ล่าสุดก็มีปอมกับพุดเดิ้ลผสมตัดออกมาเป็นสเนาเซอร์เจ้าของชอบมาก
มีแบบตัดแบบเป็นโมฮอค
นี่ครับเป็นสเนาเซอร์นะไว้ข้างล่างไว้อ่างหลังยาวๆเลยเท่เท่มากแล้วผม
อันนี้อมโบโลน่าอยู่นะ เนี่ยโบโลน่าพริกนะครับอมอยู่ ไหนคายออกมาดิ
หน้ามึนดีจัง
พี่ชอบส่วนไหนสุดของแบบงานนี้
ชอบความโค้งของก้น
โค้งของก้นหมา
ใช่ เวลาตัดออกมาแล้วเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยตรงนี้จะเด่น
เฮ้ยเอาจริงๆมันคล้ายๆพวกรถสปอร์ตอะไรสวยๆ
ใช่ครับ
เนาะ
ใช่ต้องมีโค้งมีเว้าดึงดูดสายตาอะไรอย่างเงี้ย
แต่มองหน้าฝั่ง
ยืดใจเลย
น่าจะเอาสนิมมาให้พี่เขาตัดหน่อยเนาะ
ช่วงนี้ขนเริ่มยาว
ช่วงนี้ขนเริ่มยาวขนตานะ
ออกมาแล้ว โบโลน่า
โบโลน่า
อันยาโบโลน่านี่น่ากินมากเลย
อะไรยากสุดในการทำงานบริการทั้งหมดนี้
การรักษาพนักงานที่เรารู้สึกว่ารักอาชีพนี้จริงๆ ผมรู้สึกว่าอันนี้ยากที่สุด เราเปิดมา 6 ปีอะเรารู้สึกว่าอย่างน้อยๆอะหมาเราอะเขาต้องรัก หมาลูกค้าที่มาใช้บริการอะเขาจะต้องมีใจในรักการทำงานอาชีพนี้จริงๆ เพราะว่าถ้าหากว่าเขาไม่ชอบหรือแม้แค่หนึ่งวันที่เขารู้สึกว่าเบื่อชีวิตหรือว่าไม่อยากทำงานอะผมรู้สึกว่าวันนั้นเขาก็ไม่สามารถทำหมาได้ บางคนเราเห็นว่าเอ้ยดูหมดไฟทำยังไงให้เขาแบบมีความสุขในการทำงาน ไม่ว่าใครจะมาทำไม่ว่าน้องๆเขาจะเติบโตไปเปิดร้านของตัวเอง เราก็คงต้องไม่สามารถมา rely on คนนี้หรือช่างคนนี้ได้ แต่เราแค่ต้องทำให้ช่างทุกคนที่ทำงานเนี้ยเป็นเหมือนสองคนนี้ รักหมาอยากทำหรือว่ามีความสุขในการทำงาน
แล้วอะไรคือสิ่งที่ happy ที่สุดในการทำงานนี้
ผมได้มีเวลากับหมาตัวเองไงก็จะพาหมาตัวเองมาว่ายน้ำบ้าง แล้วก็จองคิวมาตัดขนบ้าง แล้วก็ได้เจอเพื่อน ลูกค้าบางคนก็คือกลายมาเป็นเพื่อนกัน หรือแม้กระทั่งร้าน grooming ที่ในระยะใกล้ๆกันก็เป็นเพื่อนกันทั้งนั้นเลย
แล้วถ้าเกิดแบบมีคนที่เขาดูอยู่ น่าจะมีหลายคนที่เขาฝันอยากจะมีผมว่าเยอะมากเลยแหละ
เยอะมาก
อยากจะบอกอะไรเขาว่ามันต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง หรือว่ามันต้องระวังเรื่องไหนเป็นพิเศษไหม
ผมก็เป็นคนที่มีฝันมาก่อนเหมือนกันอยากจะบอกว่าถ้าหากว่ารักจริงๆ ถ้าชอบจริงๆ ผมคิดว่าทำได้ แล้วก็ต้องศึกษาเยอะๆ อย่างผมก็ได้ไปเรียนรู้ว่าเฮ้ยมันทำยังไงทำไมเราถึงรู้ว่าช่างทำกี่ตัวขึ้นไปก็เหนื่อยแล้ว เราต้องเข้าใจเขา แต่ถ้าไม่รักจริงๆ ผมว่ายาก เพราะมันคืองานบริการ เราไม่ได้เจอคนน่ารักทุกวัน แต่มันก็ทำให้เราได้เติบโต ทัศนคติสำคัญที่สุด ต้องรักหมาต้องรักแมว เจอหมาดุแมวดุต้องไม่เกลียดต้องไม่ไปว่าเขาต้องเข้าใจธรรมชาติว่าที่มันดุเพราะอะไรมันไม่ได้ดุเพราะมันอยากจะดุมันดุเพราะมันกลัวหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยอาชีพนี้สำหรับผมไม่ใช่อาชีพที่ทำให้เราโอ้รวยอู้ฟู่ได้ แต่เป็นอาชีพที่ทำให้ผมแล้วก็ครอบครัวมีความสุขทำให้หมาของผมมีที่ให้ว่ายน้ำทำให้หมาของผมมีที่ให้อาบน้ำแล้วก็ทำให้บริการนั้นคล้าย ๆ กันกับลูกค้าที่เขามาก็ได้เหมือนที่หมาผมได้แค่นั้นเอง
เปิดร้านให้หมาตัวเอง เต่ามาไหม
เต่าก็มาบ้างบางทีมีหมอ exotic อยู่ไงก็เลยพาเต่ามาบ้าง
น่ารักมากเลยครับเต่า
แฮนเซล
สามารถพาเต่าว่ายน้ำ
อ๋อไม่ได้ มันเป็นเต่าบก
ตัดขนเต่าอะไรอย่างเงี้ย
ไปปล่อยเต่านะเต่าปล่อยไม่ได้นะเต่าบก
ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณชั่วโมงได้นะครับช่างเรียกไปดูละ ว่าผลเป็นยังไงบ้าง โอ้โห น่ารักมากเลยลูก
どんぐりをたどってもつきません。森の小さなレストラン、空っぽのポケットをまさぐって忘れた人からたどり着く。予約は一つもありません。森の小さなレストラン、空席だらけのランチ時。
ขนลูกชิ้นสั้นไปหน่อยนะทุกคนเขาก็เลยอาจจะแบบไม่เห็น before after แบบชัดเจนมากแต่ว่าก็อย่างน้อยก็เห็นแล้วแหละว่าแบบขนเป็นระเบียบขึ้น
แล้วเขาก็จะให้ลูกค้าเนี่ยเช็คความเรียบร้อย อย่างวันนี้ทำสปาเดสซีไปขนเป็นยังไงบ้าง หน้าโอเคไหมเช็คตามองเห็นได้ปกติไหมเท้าถ่ายเท้าครบไหมลูกค้าก็จะเช็คตรงนี้ ถ้าหากว่ามีตรงไหนที่ลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ยขอแก้หน่อยอะไรเงี้ยถ้าช่างเขาแก้ได้เขาก็แก้ให้สวย
สวยแล้วลูก
เก่น่ารักมาก
เก่งมากครับ
ดูสิ วันนี้เราต้องขอขอบคุณ Mazda 3 Fastback ที่ทำให้เราได้ออกมาเจอประสบการณ์ใหม่ๆที่เราไม่เคยเจอครับ วันนี้ผมต้องขอบคุณมากนะครับที่ให้โอกาสมาติดตามชีวิต
ยินดีมากครับ ได้คุยกับช่างได้ให้ทุกคนเข้าใจว่าแบบอาชีพนี้มันไม่ได้ง่าย มันไม่ได้แบบคิดจะทำก็ทำได้ มันต้องมีความรักก่อน
อยากฝากร้านหน่อยไหมครับ
ฝากร้านกัปตันควิ้นท์พาราไดซ์นะครับ ตอนนี้มี 3 สาขา อย่างที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือสาขาราชพฤกษ์นะครับ อยู่ตรงข้ามกับเซ็นทรัลเวสต์วิวที่เขาเพิ่งเปิดใหม่เลย แล้วก็มีสาขารัตนทิเบศอยู่ใกล้ๆกัน แตกต่างกันก็คือที่เนี่ยมีสระว่ายน้ำด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยู่โซนในเมืองก็จะมีสาขา CDC เลียบทางด่วนรามอินทรา
ใกล้บ้านผม
อันนั้นก็จะเป็นแค่ grooming ก็ว่างๆก็มาใช้บริการได้
วันนี้ขอบคุณมากนะค
ครับ สวัสดีครับ นี่เป็นไงบ๊อบเทไหม
เออจริงๆด้วยดู Y2K อ่ะ
ขากระดิ่ง Y2K ทรงยอดฮิต
นี่ถ้าใส่แว่นนี่คือใช่เลย น่ารักว่ะ คาโบโลน่า